You better love me again. You better love me again.
โอเคครับก็กราบสวัสดีเบียมพ่อแม่พี่น้องชาวสล็อตไลน์ทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับ Hiano OK นะครับผม และ Hiano อยู่กับ เกมสล็อตออนไลน์นะครับผมของทางค่าย PG เหมือนเดิมนะครับผมวันนี้ก็มาอยู่เกม Way of the Qilin นะครับผมก็ท่านผู้ชมทางบ้านขอมาหลังไมค์นะ ก็ จริงๆไม่ค่อยอยากจะจับมันเท่าไหร่นะเพราะว่าความเกลือมันค่อนข้างจะสูงนะ รอบแบบช่วงเที่ยงๆแบบนี้นะ แต่ว่าอ่ะพอดีผมไม่รู้จะเล่นเกมอะไรนะก็พอดีว่าไปเจอแชทพอดีนะของท่านผู้ชมทางบ้านขอมาก็มาจัดให้เลยแล้วกันนะครับผมมา มีทุนอยู่ 1,000 นะครับผม 1,000 นะครับผมแล้วก็เดี๋ยวเราไปอุ่นเครื่องที่ เบส5 บาทก่อนแล้วกันนะไม่พูดอะไรมากนะครับผมมา ลุยเลยครับเดี๋ยวเราบอกก่อน ก็สำหรับท่านผู้ชมท่านใดนะครับผมที่เข้ามารับชมคลิปของเฮียแล้วนะครับเฮียฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับผมเป็นกำลังใจให้เฮียทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผม วันนี้ก็ ซื้อ แล้วกัน อัดเลยแล้วกันนะอยากแบบเฮ้ย ดู ไอ้เหี้ยเจแถวแรกสวยมาดิ โอ้โหดอกนี้ อุ้ย มันถ้าเป็นในฟรีนะคุณดูนะถ้าเป็นในฟรีเมื่อกี้นะดอก โถน้ำเต้าใหญ่เมื่อกี้นะ ผมบอกเลยนะ ติดคูณสักหน่อยนะเกลือนนะ เห็นแววแล้วคนดูเห็นแววแล้วเห็นแววแล้ว วันนี้เฮียจะมาลองซื้อนะครับผมซื้อแบบ ซื้อฟรีสปินนะแบบเน้นซื้อนะไม่เน้นปั่นนะฮะ ลองวัดใจกันเลยแล้วกันว่ามันจะเกลือ หรือมันจะ กิน หรือมันจะแกงเรานะคนดูนะ <laughs> ก็ตอนนี้เฮียมีเพจ Facebook แล้วนะครับผมเป็น เพจเป็นกลุ่มนะครับผมกลุ่ม Facebook กลุ่มสาธารณะนะ มาลองเบ็ด10 บาทแล้วนะ เดี๋ยวเฮียจะปั่นเรื่อยๆแล้วกันนะ ผมว่าซื้อดีกว่าว่ะ มาไหนๆจะซื้อแล้วก็ซื้อเลยแล้วกันนะคุณดูนะลองดูนะไม้แรกนะ อ่ะ ก็ตอนนี้เฮียมีกลุ่ม Facebook นะครับผมเป็นกลุ่มสาธารณะนะครับผมให้ท่านผู้ชมเข้ามาแล้วก็แนะนำลงรูป โพสต์คอมเมนต์เกี่ยวกับประสบการณ์นะครับผมใครแตกเกมไหนก็ลงรูปได้นะครับผมส่วนจะมีเพื่อนๆก็ลงรูปเกมไหนแตกเดี๋ยวมาบอกกันมาแนะนำกันนะจะได้ตามกันไปเล่นนะครับคุณดูนะ คูณ2คูณ2นี่ถือว่าน้อยนะถ้าจะให้ดีเลยมาตรฐานเลยคูณ3นะครับผมแล้วก็ตัวหมุนฟรีนี่8รอบขึ้นนะ อันนี้คือมาตรฐานนะเกินนั้นถือว่าเยอะ แต่นี่ถือว่าต่ำนะ อุ้ยว่าวรัวๆเลยคนดู ผมว่าผมโดนแล้วแหละ ดูตรงนะผมว่าผมโดนแล้วแหละ <laughs> ผมว่าผมโดนแล้วแหละคนดู น้ำเต้า โอ้โหดู ทำได้เคแถวสอง โอ้โหมาวะ เคเหลือ10ก็ได้นะแถวสองนะอุ้ย เดี๋ยว4รอบนะตัวคูณอยู่ที่คูณ9นะผมถือว่าน้อยนะแล้วก็น่าจะเกลือด้วยนะสำหรับไม้นี้นะ ได้ฟรีมาอีก1รอบอ่ะ โอ้โหเหลือ2รอบ ถ้าเกลือนี่แทบเกมไหมเนี่ยยังเหลืออยู่400อยู่ เหี้ยซื้อไป700ได้มา100กว่า เอ้ยผมบอกแล้วไม่เอ้ยไม่น่าเลย มา เปลี่ยนเบสซื้อเลยกันครับเบส5บ้างนะซื้อเบส5นี่คือผมบอกว่าถ้าจะวัดก็คือผมวัดสุดเลยนะ วัดสุดไปเลยเช็คไปเลย รอดก็รอดไม่รอดก็ไม่รอดนะคุณดูนะ กี่ตัวตัวคูณต้อง3โอ้โหตัวคูณมา2อีกแล้ว เห็นแววเลยอะตัวคูณเข้า2อะ ถ้าตัวคูณเข้าแบบยิ่งตัวคูณเยอะแม่งโอกาสแตกมันยิ่งเยอะนะคุณดูนะ เพราะเวลามันคูณต่อละทีนี่โอ้โหแบบ บึ้มบึ้มบึ้มอะ สำคัญที่ตัวคูณเลยนะคุณดูนะ ก็สำหรับท่านผู้ชมทางบ้านนะครับผมที่เข้ามารับชมที่เฮียแล้วก็แนะนำเกมได้นะ แนะนำเกมเข้ามาได้เลยนะแนะนำมาในไลน์ส่วนตัวเฮียก็ได้หรือว่าคอมเมนต์ก็ได้นะครับผมถ้าแนะนำทางไลน์นะ @hiano888 มีแอดนำหน้าด้วยนะครับนะอย่าลืมแอดนำหน้านะ แนะนำมาได้เลยนะอยากให้เฮียเล่นเกมอะไรเล่นตอนไหน ตอนเช้าตอนสายตอนบ่ายตอนเย็นตอนดึกเฮียไม่เล่นนะเฮียง่วง <laughs> ก็จัดมาเลยนะเดี๋ยวเฮียจัดให้เต็มที่นะ ตอนนี้ก็จะกลับมาทำคลิปจะลงคลิปทุกวันเหมือนเดิมแล้วนะครับผม นะยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับผมอย่าเพิ่งลืมกันอย่าเพิ่งหนีกันไปไหนนะ ก็ตอนนี้เหมือนว่า จะเกมแล้วนะคุณดูนะเหมือนว่าคลิปนี้จะจบไวนะคุณดูนะ <laughs> อีเหี้ยสองไม้ก็เกลือสองไม้เลยคนดู ช็อกไปหนึ่งดอกโอ้โหรอบสุดท้าย เค10แถว2กระดิ่งแถวแรก โอ้โห10แถว2มาวะกระดิ่งแถวแรกกระดิ่งแถวแรกแถวแรกกระดิ่งแถวแรกกระดิ่ง มาดี570รอดว่ะคนดูไอ้เหี้ยรอด ได้คิวต่อว่ะได้คิวได้อะไรต่ออีก ได้คิว มาอีก276เอ้ย ได้ฟรีหนึ่งรอบรอดว่ะคนดูไอ้เหี้ยไม้นี้รอดว่ะ เฮ้ยเบส5 บาทนี่มันหมานจริงๆว่ะ เบส5 บาทนี่มันหมานจริงๆ เฮ้ย1,042 บาทกำไรก็ประมาณ600นะกำไร600คนดู ตีเป็นเลขกลมๆนะเพราะว่าเฮีย ไม่อยากคิดเศษคิดอะไรมันนะ มาต่อเลยเบส10บอกจะขยี้มันเราต้องขยี้มันนะเขาดูนะ โอ้5 ตัวว่ะเอาคูณ3สวยๆ มาแต่ฟรีสปินว่ะ ผมอยากให้มันติดคูณมากกว่านะเนอะ เพราะว่าคูณ ถ้าคูณ3มันก็เพิ่มทีละ3อ่ะเวลาเราคอมโบทีนึงก็3 3 3อ่ะ เอาดอกแรก เกินไปวูดอกนี้ว่ะน่าจะติดตัวคูณเยอะๆนะเนี่ย กิเลนนี่ ไม่ค่อยเหมาะกับสายปั่นนะครับผมไม่ค่อยเหมาะเลยนะพูดตรงๆนะไม่ค่อยเหมาะเลย ทุนน้อยๆนี่อย่ามาแหย่มมันนะฮะกิเลนนะ โดนนะฮะผมโดนเอาง่ายๆเลยนะ ทุนน้อยๆต้องไปแบบพวกบัตเตอร์ไฟพวกไก่ชน กะโหลกผีโจรสลัดอะไรพวกนั้นน่ะแล้วก็ ถ้าทุนหนาๆหน่อยก็น่าจะ แปะ นะ คีโอ แล้วพวกกิมมาโนเกมใหม่อะไรเงี้ยเด็ดนะเด็ดเลย PUBG นี่ผมยังไม่เคยแตกนะ PUBG ผมเคยแตกปะวะ รู้สึกว่า PUBG นี่จะไม่ค่อยถูกชะตากับผมเท่าไหร่นะ <laughs> ผมว่าเข้าไปทีไรโดนตลอดเลยนะคุณดูนะ แล้วไม้นี้ผม มีแววว่าจะโดนอีกแล้วคุณดูนะ <laughs> เฮ้ยมันจะโดนทุกไม้ไม่ได้นะ มึงจะโดนทุกไม้ไม่ได้นะโนมึงจะโดนทุกไม้ไม่ได้นะโน เคแถว2คิวแถว3โอ้โหคิวมาแถว2เคมาแถวแรก อีเหี้ย ยังไง เปลี่ยนเป็นเค โอ้โหเปลี่ยนเป็นผักสดเลยมึง รอบสุดท้าย ยังไงดอกนี้เคไปเป็น K ไปเป็น Q เปลี่ยนเป็น Q ด้วยเปลี่ยนเป็น Y สวย ตอนนี้กระดิ่งกระดิ่งกระดิ่ง กระดิ่งมา622เยี่ยมอันนี้รอดอีกแล้วคนดูเฮ้ยเคมา10แถว3 10แถว3โอ้โห10มาแถว1แถว2 10ไม่มาแถว3ยึดแม่ เฮ้ยมานี้รอดว่ะ มานี้รอดคนดูรอดเว้ยรอดกำไร600อีกแล้วกำไร600อีกแล้วไปขึ้นเบสเลย จัดลองจัดเบส20สักไม้นะคนดูนะไป มันทุนเราถึงอยู่แล้ว รอจังหวะนี้มานานแล้ว แตกหมื่นไปทีดิกิเลนลูกพ่อ แตกหมื่นไปทีดิ5ตัว คูณสัก3ผมซื้อไปกี่ไม้วะ4ไม้แม่งตัวคูณอยู่2ตลอดเลยว่ะเป็นบ้าอะไรวะเนี่ย มาได้ฟรีมาหนึ่งรอบ เอาหน่อยเอาหน่อยเบรก20เว้ยกิเลนเอาหน่อย ผมว่าแม่งแห้งไม้นี้แหละผมไม่ค่อยถูกโฉลกกับเบรก20ด้วยใครที่ติดตามดูคลิปผมช่วงหลังๆนี้ผมขึ้นเบรก20ทีไรนี่แม่งเละตลอดเลยนะ โอ้โหห่าเอ้ย ไม่น่าเลยโอ้โหเหลือ4รอบตัวคูณยังอยู่คูณ5อยู่เลยคนดู เหลือ3รอบแล้วมึงไม่เอาจริงเหรอ เอาหน่อยเอ้ยเพื่อน ดอกนี้ได้575โอเคอยู่ เอาหน่อยเพื่อน เอ้ยกระดิ่งกระดิ่งแถว2ยังไง โอ้โหได้คิวมากระดิ่งแถว2ยังไงกระดิ่งแถว2น้ำเต้าแถวแรก โอ้โหน้ำเต้ามาแถว2กระดิ่งมาแถว3มันสลับที่กันลงว่ะ มันดีหน่อยนะไม่ขาดเยอะนะ ทุยไม่ขาดเยอะ ก็แห้งๆอยู่นะ โอ้โหด้วยผมเป็นอะไรกับแถว2ว่าแถว2แม่งไม่ค่อยเกิดเลย ไม่พอซื้อว่ะไปเบส10เหมือนเดิมไป ถ้าจะไม้สุดท้ายแล้วผมว่าดูทรงแล้วเนี่ย ถ้าไม้นี้เกินเอ้ยคูณ3มาแล้วว่ะ ถ้าไม้นี้เกินนี่ตัวใครตัวมันนะคนดูนะคูณ3นี่คือ เนี่ยคูณ3นี่คือแววที่แบบมันจะแตกเยอะที่สุดแล้วนะคนดูนะ ถ้าเข้าคูณ3นี่เฮรอเลยนะโอ้โหดอกแรกดอกแรก เชโดโอ้โหเงียบ โหเงียบอีกแล้ว เฮ้ยคูณ3มาแล้วเอาหน่อยเฮ้ยคูณ3มาแล้ว โอ้โหเชี่ยเหลือ5รอบ โอ้โหเหลือ4รอบ เจสวย เปลี่ยนเป็น กระดิ่งเอาเลือกกระดิ่งกินไปเฮ้ยน้ำเต้าแถว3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 ดอกนี้คูณ10 5,400กิดแม่ คูณ3กูแผงลิ้นแล้วคนดู อีเหี้ย ผมจี้หาน้ำเต้าแถว3แล้วแม่งมาจริงๆว่ะ อีขนลุกเลยคนดู เจ็ดแม่ 5,500อีที่จะรอดจะไม่รอดอยู่แล้ว เหลืออยู่200ตอนซื้อไม้สุดท้ายเบส10โอ้โห อีเหี้ย5,500แตกมาได้ไงวะเนี่ย ยังฟุกอ่ะโอ้โห ผมซื้อไป4หรือ5ไม้วะคูณ2ติดต่อกันหมดเลยพอมาโดนคูณ3แม่งแตกครึ่งหมื่น แม่เอาวะคุณดู ก็ ลาเลยแล้วกันนะคุณดูนะสุดจริงก็ขอบคุณ ท่านผู้ชมทางบ้านนะครับผมที่แนะนำเกมนี้เข้ามานะให้เฮียเล่นในรอบเที่ยงวันนี้นะก็โอเคครับ สำหรับท่านผู้ชมท่านใดนะผมที่เข้ามารับชมคลิปเฮียเราชอบนะครับ เฮียก็ฝากกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเปิดทั้งหมดด้วยนะครับเวลาเฮียลงคลิปใหม่ๆมันจะได้แจ้งเตือนนะแล้วสำหรับวันนี้เฮียก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม bye bye สุดว่ะครึ่งหมื่นว่ะเบสิกแต่ครึ่งหมื่น ขนลุกอ่ะ